ทุกคนมาดูนี่นะครับ เราจะมีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายมากเลยนะครับ เผื่อคนไหนที่คิดว่านักเพาะกายหรือว่านายแบบหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเขาออกกำลังกายแป๊บเดียวจริง ๆ ไม่ใช่นะครับผม คือแบบว่าทุกคนที่หุ่นดีเขาไม่ได้เกิดมาแล้วหุ่นดีเลยนะครับ หรือว่าถ้าเขาเกิดมาแล้วหุ่นดีก็อาจจะเป็นพรสวรรค์เข้าไปนะครับ แต่ว่าทุกคนนะครับ หลายๆ คนเทรนเนอร์หลายๆ คนนายแบบหลาย ๆ คน ซึ่งก็ไปดูช่องของเขา เขาก็ไม่ได้เพิ่งออกมากำลังกายแบบว่าเดือน 2 เดือนนะครับเขาออกเป็นแบบว่าอย่างน้อยก็ประมาณ 4-5 ปีเลยนะครับ ถึงจะได้หุ่นแบบนั้นนะครับผม แล้วก็อาร์ตก็จะมีรูปนะครับ แรงบันดาลใจนะครับ เผื่อแบบว่าใครมาเห็นแล้วแบบว่า เออทำไมเราถึงทำได้ฉันทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ใช่ไหมครับผมไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็หนักแบบว่า 40 เอ้ย59 นะครับ ไม่ถึง 60 เลยนะครับผม ก็กระดูกน้อย กระดูกเบอร์น้อย กินน้อยนะครับ เหมือนจะคิดว่าเรากินเยอะ แต่ว่าจริงๆ เรากินน้อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ ช่วงนั้นจะเครียดเกี่ยวกับการเรียนมากนะครับผม ก็เรียนๆไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็ตื่นเที่ยงก็ไม่ได้กินข้าวแล้วใช่ไหมครับ ก็กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็จะกินก็ข้าวเย็นอีกแล้ว ก็คือกินวันละมื้อสองมื้อเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตมันก็ไม่ถึงนะครับผม แล้วก็ประกอบกับการนอนดึกนะครับ บางวันก็นอนเช้านะครับ เครียดด้วยนะครับ ก็กินอาหารก็ไม่ค่อยแซ่บนะครับ กินน้อยด้วย แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วย ก็ออกมาสภาพแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนจบนะครับ แล้วก็มี passion นะครับ มีงานนะครับ มีงานมีเงินเดือน แล้วก็มีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งรูปนี้ก็จะมาแบบว่าเป็นฟิตหุ่นอยู่ในห้อง bodyweight อะไรแบบฟิตพื้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็เราก็มีอะไรนะ มานั่งนะครับ เราซื้อดัมเบล แล้วก็ซื้อโหนบาร์โหนมาออกกำลังกายที่ห้องนะครับ ก็ราคาก็ตกอยู่ชิ้นละประมาณพันพันกว่านี่แหละครับ พอออกกำลังกายที่ห้องอิ่มตัวแล้วอยากโบยบินละไปเล่น fitness ไปเล่นยิมดีกว่า เออ ก็เริ่มเข้ายิมเนี่ยเข้ายิมก็จะเห็นผลชัดนะครับ แรกๆก็จะ lean ๆนะครับ มีกล้ามแต่ว่าเอวบางร่างน้อยเนาะ กินน้อยอยู่ กินยังไม่เยอะหลังเริ่มพัฒนาพัฒนามาพัฒนามานะครับ ก็หลังก็เห็นด้วยนะว่าเป็นสิวด้วยใช่ไหมเออ ก็จะมีสิวประปรายนะครับผม แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ จนพุงป่องครับ กินเยอะขึ้นนะครับ ก็หนักหนักหนักก็มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาทำให้ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งถ่ายรูปตอนไหนก็ไม่สู้ถ่ายรูปตอนยิมเสร็จนะครับ ก็ทำให้รู้ว่าหุ่นเราดีมากตอนยิมเสร็จนะครับ แต่ว่าพอไป 2-3 ชั่วโมงหลังจากนั้นมาก็แฟบลงมาเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็นั่นแหละก็เห็นพัฒนาการของเราแล้วเนาะ ทุกคนทำได้ นี่ทำได้ทุกคนก็ทำได้นะครับ สู้ๆ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ด้วยนะ